โอเคมาวันนี้น้องอันนาจะมาหัดเล่นโรลเลอร์เบลด วันที่3แล้วนะที่ฝึกเล่นมาเลยหันหน้ามาเดี๋ยวนี้ นี่ อ้าวเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
อันนาแอนด์ธันวา แฟมิลี่แก๊ง ถ้านาจะล้มเดี๋ยวน้องคุณจับเอง
โอเคครับ อ้าววันนี้วันที่3แล้วน้องอันนาจะมาหัดเล่นโรลเลอร์เบลด มาฝึกกันนะคะเดินออกตัวได้แล้วโอ้โยกเยกแล้วนี่วันที่3นะคะ โอ้นี่ของขวัญวันเด็กจากแม่ไปแล้วไปแล้วโอ้มีโค้ชน้องภูมิตามมาด้วยโอ้ไปแล้วโอ้โหทรงตัวแล้ว โอ้ยดูเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับได้ไหม โอ้โห วันที่3ไม่ต้องจับแล้วนะออกตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเร็ว
ถ้าเร็วกว่านี้จะต้องถือได้
อ้าวเดี๋ยวขึ้นมาครับ เดี๋ยวขึ้นมาครับเดี๋ยวขึ้นมา มีโค้ชสั่งการด้วยเร็วเดี๋ยวขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคไปโอ
พี่ภูมิตามห้ลังมาอยู่
พี่ภูมิกามหลังเราอยู่
เดี๋ยวถ้านาล้มเดี๋ยวน้องคุณจับ
มีโค้ชด้วย โอ้เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมากจับให้อยู่นะ
ไหวเหรอ
ถูกใจโค้ชตามติด
เหนื่อยแล้วไปเจ็บตูดเลยนะ
<laughs> อย่าปล่อยนะ <laughs> อ้าวอ้าวโอ้ โหทรงตัวโห ทรงตัวได้ด้วยโหวันนี้ยังไม่ล้มเลยนะ น้องภูมิดูนะอย่าให้ล้มนะ เล่นวันที่3เองนะมาแล้ว โอ้โหเอาน้องภูมิไม่ตามมาเหรอครับโค้ชอะ วิ่งตามมาเลยครับโอ้ย อ้าวอ้าวมา โหใกล้สุดเส้นนะใกล้สุดนั่นไงนั่นไง เอาลุกขึ้นดูสิลุกขึ้นได้ไหม เดี๋ยวสิลุกขึ้นนะ ค่อยๆลุกขึ้น
เดี๋ยวว่าแล้ว
ว่าแล้วน้องภูมิทำไมไม่จับล่ะครับฮะทำไมไม่จับ
ไหนบอกว่าจะจับ
ไหนบอกว่าจะจับไงโค้ช
เมื่อกี้ลูกเดินไม่ทันอันนาเดินไกล อันนาเร็วอ่ะอันนา
อ๋อไม่เป็นไรลุกขึ้นครับไม่เจ็บว่ามีกางเกงยีนอยู่ ล้มนิดเดียวโอ้โหเก่งมากลุกขึ้นเองได้ด้วยนะโอเคมาเลยโอเคโอเค
อย่าจับ
โอเคไปไปไม่ถึง ดูถ้าถึงกำแพงนี้คือเก่งมากเลยนะไปใกล้ถึงกำแพงแล้วโอ้เกือบสุดถนนเลยอะโอ้ใกล้ถึงแล้วถึงกำแพงยังเอา1 2 3เย้ ยกมือขึ้นเย้
มาดูศพผีเสื้อศพผีเสื้อกัน
อ้าวมีศพผีเสื้อด้วยไหนครับ
แต่ว่าศพผีเสื้อมันหายไปแล้วอันนา
ไหนครับศพผีเสื้ออยู่ตรงไหน
มันบินขึ้นฟ้า
ฮะ มีศพผีเสื้อด้วย
มันเป็นวิญญาณแล้ว
โอ้น่ากลัวจังเลย
แต่ว่าตัวหนอนที่ลูกเลี้ยงไว้มันมาตายแล้วนะ
เลี้ยงหนอนไว้ด้วยเหรอครับ
ใช่อยู่ที่บ้านแทนคุณ
เหรอ
ใช่น้องแทนคุณกับยูฝังศพไว้กับน้องจีจี้
โอ้ ฝังศพไว้ด้วย โอ
ใช่
้
ให้กับปลาของแทนคุณชื่อว่าน้องจีจี้แต่ว่าชื่อพี่วุ้งก็เหมือนแทนคุณเหมือนกันน้องจีจี้
โอ้ครับโอ้ฝังศพให้ด้วยมีพระมาสวดไหม
ไม่
ไม่นะมันไม่เหมือนคนนะ ไอ้อ้าวเดี๋ยวนี้จะขากลับนะครับไปแล้วไปแล้วโอ้ขากลับขากลับ อ๋อโหโห
แต่ว่าเลี้ยวขวาได้แล้วแต่ว่ายังเลี้ยวซ้ายยังไม่ได้
ใช่ตอนนี้ทางตรงให้ได้ก่อนวันนี้วันที่3เอง
ถ้าวันที่7อ่ะ
ถ้าวันที่7นี้น่าจะเร็วกว่านี้นะ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ไปแล้วทรงตัวอ๋อให้ถึงเส้นนี้ก็พอแล้วนะ ไปกลับได้ล้มไปครั้งหนึ่งก็โอเคอยู่ วันที่3เอง
เครื่องบิน
โอ้โหโหโหเร็วมากเร็วมากเร็วมากไม่ต้องเร็วมากนะ
ของ ที่คุณไปอ่ะมันเครื่องบินลำใหญ่กว่านี้
ไม่ต้องเร็วมากนะวันที่3เองนะ ไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมากเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มโอ้โห อยากออกตัวมาแล้วออกตัวมาแล้วโอ้โหโห
แต่ว่าเวลา ลูกก็ถีบนะเนี่ยลูกก็
โอ้ มีตบมือด้วยมีตบมือด้วยโอ้โหวันที่3เองนะมีตบมือด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเท่า
ถือมือเดียวได้
เร็วเท่าจักรยานเลยนะ มาเลยครับ
อันนั้น
โอ้โอเคไม่เป็นไรลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้
ครูสอนจะ
ลูกสาวว่าวิธีลุกขึ้น
พี่ครูสอนนะ
โอ้มีท่าลุกขึ้นด้วยอย่างนี้
ท่านคุณสอนแล้วนะถ้าเรา
ค่อยๆลุกนะ โอ้ได้แล้วเอา ทรงตัวได้หรือยังลองดูสิ ทรงตัวได้หรือยังโอ้ทรงตัวได้แล้วเก่งมากเก่งมากเอาแล้ว โอ้โหทรงตัวได้แล้วนี่เร็วมากมาแล้วโอ้โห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 
พี่ครูแซงไหมเรา อันนาไม่บายพี่ครูแซงไหมเรา
โอ้ อ้าวถึงยังถึงเส้นชัยยังโอ้ยชนสู้เย่ สุดยอดถึงเส้นชัยแล้ว วันนี้น้องอันนาจะมาเล่นโรลเลอร์เบลดนะคะที่สวนหลวงร.9นี่แม่กำลังจัดการแต่งตัวให้การใส่ โรลเลอร์เบลด โอ้โหโอ้โห แก๊บแก๊บ โอเคไปกันเลย
มาจากออเดอร์
โอ้โห ไปแล้วน้องนาเล่นบรรยากาศดีมากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่เดินตามมาแล้ววิ่งโอ้แม่วิ่งแซงแล้วนะไป แม่วิ่งแซงแล้ว ตอนแรกๆแม่ก็จะแซงอีกสักหน่อยแม่ก็จะกิ้งกันแล้ว
มันเริ่มดีไหมลูกหรือว่ามันไม่ฝืน
เก่งนะเล่นกี่วัน5 วันละ <laughs> เบรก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 
ยกขาขึ้นโอเคเยี่ยม
ไปต่อ ต่อไปต่อ
ตรงนู้นตรงนั้นเขาก็ชอบ
ใช่
อันนาแอนด์ธันวา แฟมิลี่แก๊ง